ก็ไโอเอาโอเคไหมครับหนักถ้ามีคำถามจะได้หนึ่งข้อที่นะครับอาจารย์ให้ผู้สื่อสารในวันนี้ไดาได้ครับผมก็วันนี้นะครับก็เหมือนกับเป็นงานที่เรามา พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพกันครับผมโดยครั้งนี้เนี่ยผมก็มีโอกาสได้เป็นตัวแทนขึ้นไปเป็นวิทยากรในงานครั้งนี้ด้วยครับก็ตื่นเต้นครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจที่จะได้ถ่ายทอดความรู้อะไรต่างๆที่ผมได้ไปเรียนรู้มาครับเพื่อมาถ่ายทอดคนอื่นคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันด้วยครับฝ่เยาวชนหรือคนรุ่นใหม่ว่าให้าเรียนรู้ว่าางเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพได้อ่าได้ครับก็ขอ ฝากถึงทุกคนละกันครับผมสําหรับใครนะครับที่คิดว่าเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวเรานะครับผมบอกได้เลยว่าทุกคนคิดผิดครับผมเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆแล้วก็สามารถพบเจอได้ทุกวันตามทุกๆอย่างในชีวิตประจาวันของเราเลยครับผมยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกันในการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับผมก็ขอฝากด้วยครับ ี่เราอ,อี่เจนนี่ที่ททอ๋อวันนั้นก็ก็ยังเขินอยู่ครับถึงถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอพี่เจนนี่ตัวจริงแต่ก็ยังเขินอยู่ครับก็มีได้เล่นแบบเอ่อเป็นซีนคอมเมดี้หรือว่าเอ่อโรแมนติกนิดนึงครับแต่แต่จะไม่ได้เล่นซีนดราม่าครับผมเพราะพี่นายกับพี่กายเขาอยากจะเห็นมุมมองอะไรต่างๆในตัวผมกับพี่เจนนี่เพิ่มเติมครับผมก็เลยเล่นเป็นซีนโรแมนติกซะส่วนใหญ่ก็เลยเขินนิดหน่อยครับ อะไรนะครับือก็แตกต่างนะครับเพราะว่าการที่เราได้คุยกับคนตัวเป็นๆกับคุยผ่านแอปพลิเคชันผมว่ามันเป็นมันแตกต่างกันอย่างครับทั้งเรื่องน้ําเสียงหรือว่าอะไรต่างๆก็จะแตกต่างกันครับอะไรนะครับ ตามความรู้สึกอะไรนะครับปรับปรับอารมณ์อะไรเงี้ยอ๋อปรับอารมณ์ปรับอารมณ์ยังไงครับที่เทาที่มีวนคืออรครับะยวาที่จะต้องไปอรกระง่เราต้องปรับอะไรบ้ปรับอะไรเหรอครับก็ที่ที่ต้องปรับเลยก็น่าจะเป็นเรื่องวิธี วิธีการพูดไม่รู้ผมตอบตอบถูกตรงคำถามเขานะก็น่าจะเป็นเรื่องของวิธีการพูดหรือว่าพวกอ,อ,อาชีพต่างๆในในละครอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าในละครก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะไกลตัวเราด้วยเราก็ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมหรือว่าน้ําเสียงวิธีการพูดเนี่ยเราก็จะพูดเป็นตัวเราไม่ได้เราต้องพูดเป็นตัวละครตัวนั้นด้วยก็ต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยครับ <S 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 อีกนานไมหมเล่ะครับอ,อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นถ่ายได้เมื่อไหร่ก็น่าจะตอนนั้นเลยครับก็ด้วยครับผมเพราะว่าเราเราก็ไม่ได้มีโอกาสไปเจอทางพี่ทีมพี่ไก่ทุกทุกครั้งเหมือนกันครับผมเราก็ต้องอ่านเองด้วยครับฟีดแบ็กก็อย่างอย่างล่าสุดเลยก็จะเป็นเรื่องของน้ําเสียงครับการการใช้น้ําเสียงหรือว่าอะไรต่างๆคือมันมันดูเป็นเหมือนกับตัวการ์ตูนมากเกินไป เพราะเพราะว่าเราเราอาจจะตีความผิดเองด้วยครับผมวันนั้นก็ต้องกลับไปทาการบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะมีไปอ่านบทเวิร์กช็อปเพิ่มเติมด้วยครับผมเราพอได้เห็นการสแดสดงของนนี่นจีผนเป็นไงบ้างผมก็เขินนะครับเพราะว่าซีนมันเป็นซีนที่ค่อนข้างจะสําคัญมากๆในเรื่องเลยครับผม,มก็เป็นซีนที่พูดไม่ได้ <laughs> ใช่ครับ <laughs> ก็เป็นซีนก็เป็นซีนโรแมนติกแล้วกันครับผม, <laughs> ผมก็ได้เห็นพี่เจนนี่ แสดงซีโรแมติกมาค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่าครั้งนี้การว่าเราที่ต้องมาเล่นซีโรแมติกกับพี่เจนนี่เองก็เขินครับผมเตรียมใจยังไงบ้างครับเตรียมใจเตรียมใจยังไงก็พยายามจะไม่เขินที่สุดแรนครับแล้วก็จะทําให้เต็มที่ครับผมพี่เจนนี่แล้วพี่เจนนี่เขาก็เขาเขาบอกเขาโอเคนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าน่าจะโอเคแล้วอยวขอเป็นคำถามสุดท้ายนะครับมีใครถามเพิ่มไหมครับ ได้ครับก็ขอฝากติดตามและคอเรื่องใหม่ของผมนะครับซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายทํานะครับผมก็ฝากติดตามไว้ก่อนครับผมเดี๋ยวถ่ายออนแอร์เมื่อไหร่ก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม